อินฟอร์มา มาร์เก็ต เปิดงานยิ่งใหญ่ International Healthcare Week สองพันยี่สิบสี่ งานแสดงสินค้าและการประชุมห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ และเครื่องมือแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายใต้คอนเซปต์ International Healthcare Week มุ่งเน้นการนำเสนอความก้าวหน้าและนวัตกรรมในอุตสาหกรรมการแพทย์ เปิดพื้นที่สร้างโอกาสและเครือข่ายการทำธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการในช่วงเวลาแห่งความท้าทาย รวมถึงเพิ่มพูนความรู้ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์
สำหรับภาพรวมสาธารณสุขในประเทศไทยนะคะ ถ้าพูดถึงธุรกิจยาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะนำเข้า แต่ว่าโรงงานอุตสาหกรรมการผลิตยาในบ้านเราเนี่ยได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี พี ไอ ซี เอส ซึ่งสามารถที่จะผลิตยาได้คุณภาพที่เทียบเท่ากับนานาชาติสำหรับในส่วนของระบบสาธารณสุขนะคะ ถ้าพูดถึงอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ส่วนใหญ่แล้ว เราจะเป็นการนำเข้าเครื่องมือแพทย์ซะส่วนใหญ่นะคะ ส่วนที่เราผลิตได้เนี่ยจะเน้นหนักไปทางเครื่องมือแพทย์ที่มีมูลค่าที่ยังต่ำอยู่ ดังนั้นการผลักดัน Medical Hub ที่ประเทศไทยจะเป็นนะคะ สิ่งสำคัญคือการดึงให้เกิดการลงทุน แล้วก็มีการนำนวัตกรรมเข้ามาช่วยในการผลิต เพื่อให้เราได้มีโอกาสที่จะส่งออกเครื่องมือแพทย์สำหรับงานการจัดงาน International Healthcare Week เนี่ยเป็นการจัดงานที่รวม อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์แลบที่ใช้ในการตรวจเลือด ตรวจน้ำลาย ตรวจยีนต่างๆนะคะ อยู่ในงานแล้วก็จบด้วยการผลิตยาค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวผลักดันให้เกิด ความต้องการในการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็สร้างนวัตกรรม แล้วก็ทางโรงพยาบาลต่างๆ หรือว่า สถานประกอบการสามารถมาเลือกใช้ โซลูชันที่เกิดขึ้นในงานได้
สำหรับ ในวันนี้เนี่ยก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ งาน ซี พี เอช ไอ เนี่ยจัดขึ้น ที่กรุงเทพหรือประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเป็นปีที่สี่ที่สามารถจัดในประเทศไทยของเราได้ ตรงนี้เนี่ย มีความสำคัญเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมยาซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ มีความจำเป็น ที่พวกเราเนี่ยเข้าสู่ยุค ที่ ประชาชนเนี่ยเข้าสู่ สูงวัย ขนาดของอุตสาหกรรมของ อุตสาหกรรมยาภายในประเทศไทยมีขนาดเท่ากับ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทต่อปีซึ่งก็มีขนาดที่ ใหญ่ และจริงๆแล้วเป็นอุตสาหกรรมที่มีการเจริญเติบโตและเป็นความสำคัญของประเทศของเรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและในการที่เราสามารถผลิตยาภายในประเทศขึ้นได้จะเป็นการช่วยลดการซื้อยาในราคาสูงจากต่างประเทศเป็นประโยชน์ต่อภาครัฐและเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยของเราทุกคนครับผม